สวัสดีครับผมทุกท่านวันนี้อยู่กับช่อง NJ Story วันนี้ตอนเช้านะครับ วันอาทิตย์ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปรับประทานอาหารเช้ากันครับ คือวันก่อนขับรถเข้าบ้านใช่ไหมแล้วก็เห็นแวบๆมีร้านอาหารเช้าเปิดใหม่ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปครับผม และเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับผมกับร้าน Always Cafe พุทธมณฑลสายห้านะทุกคน มาจากถนนบรมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ไม่ไกลครับผม มีอาหารเช้านะครับ อร่อยอร่อยมากเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะฮะ เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็สามารถมาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยฮะ มีกาแฟสดๆด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศนี่แบบ ดีอ่ะทุกคนนี่ผมบอกเลยนะบรรยากาศแบบดีมาก อากาศสดชื่น ธรรมชาติสุดๆนะครับ ติดน้ำน้ำด้วยนะเขามีบ่อปลาด้วยนะทุกคน แล้วก็เดินเข้ามาสั่งอาหารกันตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับเมนูนะครับก็จะมีกาแฟสดนะฮะ ชานมมีอิตาเลียนโซดาก็มีขนมปังปิ้งวอฟเฟอร์อะไรต่างๆ สามารถสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ได้สะดวกสุดๆเลยครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านที่กำลังชงกาแฟสดๆให้เรานะครับ นี่แหละครับเมนูมีขนมปังปิ้งด้วยนะฮะ อ่า ยี่สิบห้า บาท สามสิบห้า บาท มีไข่กระทะ อ่า มี breakfast ห้าสิบห้า บาท ผมว่าราคากำลังดีนะ แล้วก็ข้าวผัดอเมริกัน หกสิบห้า บาท เขาบอกว่าถ้าหลัง สิบ โมงเนี่ยครับ ก็จะมีเมนูหนักๆ อ่า พวกข้าวกะเพรา ข้าวหมูกระเทียม อันนี้ก็ของทานเล่นนะฮะ ไส้กรอก เฟรนช์ฟราย นักเก็ต ก็ยามเช้าก็มากินไข่กระทะ หรือว่า breakfast กันได้นะครับ นี่แหละครับ กาแฟได้แล้ว ลาเต้นะครับ Always Cafe แหม ช่างเป็นกาแฟที่ดูแล้ว หอมสุดๆเลยครับ แล้วผมก็มานั่งที่โต๊ะนะครับ อ่า breakfast ของเรามาเสิร์ฟแล้ว มีทั้งไข่ดาว มีทั้งสลัดนะฮะ มีทั้งไส้กรอก ขนมปังปิ้ง แล้วก็รวมในส่วนของโบโลน่านะทุกคนเนี่ย หนึ่งอิ่มกำลังดีเลยครับ ในบรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับผม อ่ะ ทานกันดีกว่าทุกคน อ่า เริ่มจากสลัดก่อนเลยครับ นี่ อร่อยนะผมชอบนะครับ ของเขาทำสดๆเลยนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะฮะนี่ต้องโดบแต่เช้านะไข่ดาวนี่ดีมาก เป็นทอดแบบน้ำมันน้อยอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยไหม้ด้วยนะครับกินหกนิดหน่อยขนมปังเอามาจิ้มไข่แดงแบบนี้ทุกคน ว้าฟินจริงๆเลยครับผมดูสิจิ้มอย่างเงี้ยงาบ อร่อยยามเช้านะครับ แล้วก็ไส้กรอกครับทอดมาได้กำลังดีนะครับ เนื้อแน่นเนื้อเนียนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศร้านกันต่อดีกว่าครับผม และผมก็สังเกตเห็นตรงนี้ครับ มีที่นั่งและก็มีกระป๋องใส่อะไรเอ่ย มันคือกระป๋องใส่อาหารปลาทุกคน เราสามารถให้อาหารปลาได้นะครับ ฟรีครับผม มาอาหารปลาครับ เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าปลาจะกินไหมครับผม และตรงนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของร้านนะครับ ถ่ายจากด้านในออกไปด้านนอกนะทุกคน ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับ ใช้ได้ครับกาแฟอร่อยอาหารอร่อย และเราก็ไม่ลืมซื้อไข่กระทะไปฝากน้องนุ่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีจากช่อง NJ Story ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ